ผมจะขุดดินจุดที่สองนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงที่ซานี่ยืนอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นจุดที่สองนะครับ ขุดช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับคันเดียวไม่ไหวครับดินมันมหาศาลจริงๆแล้วลึกเป็นสิบเมตรครับคุณผู้ชมครับจากพื้นดินปกตินะครับเยอะมากๆครับคุณผู้ชมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับผม มามามาวิ่งดินกันต่อครับวิ่งดินกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ <laughs> มันต้องกดดีครับคุณผู้ชมครับนะ โอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถนี่มันต้องดีดๆหน่อยนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมชอบดีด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 เออไม่ใช่คุณผู้ชมชอบดีดดีดใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะเอาแท็กเตอร์มานี่อยู่เนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเอาแท็กเตอร์มาดันลองดันดินดูสักหน่อยนึง แถวนี้ดินดานนะครับดินดานเยอะมากนะคุณผู้ชมครับดินดานเยอะนะครับผม ดินดานนะเอ้ยดินดานแล้วกันนะครับ เอ้ยวันนี้ลองเปลี่ยนรถดูไหม วันนี้ลองเอาไอ้คอกสูงมาลองดูดิคุณผู้ชม ไอ้คอกสูงนะผมเฮ้ยมันเราลืม up skill นี่หว่าว่าเลเวลเรา up แล้วเราจะ up เป็นการขุดเยอะละกันเนาะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราทำทำงานขุดดินบ่อยละกันนะครับคุณผู้ชมครับเอาละอันนี้คืองานอะไร จังใครมันมาแหงนแหงนแหงนอยู่แถวนี้วะเนี่ย เอารถคอกสูงสูงวันนี้ใครไหนคอกสูงเอามาหมดเลยนะครับผม คันไหนคอกสูงสูงเอามาเลยอืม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 นี่คันนี้คอกสูงนะ เดี๋ยวเราจะเฉามานะเอ้ยไม่ใช่เราจะเช่ามาแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเอาละตอนเราเช่าเรายังไม่เสียเงินนะเราจะเสียเงินก็ต่อเมื่อข้ามเที่ยงคืนแล้วก็ตอนคืนนะครับไอ้นั่นอ่ะเราจะโดนเสีย เราจะโดนหักเงินนะครับคุณผู้ชมครับแหมเก้าสิบสองเฟรมผมอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไปตลอดจริงๆเลย นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวถอยครับถอยสายเลยครับสายเลยสายเลยไอ้เจ้าคอกสูงนะครับไอ้คอกสูงหน้ายาวนะครับผมมาดูกันว่าจะขึ้นเนินนี้ไหวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเบรกครับเบรก เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันนะครับผมเอาละ เอาละไปดูกันครับผสมจริงแล้วก็ลุยกันเลย เอาเว้ยทำไมรถขุดไม่ทำงานอ่ะอ๋อ เอาละจัดไปเลย เอาละอืดอ่ะเราต้องตักข้างหลังนะเนี่ยคุณผู้ชม ต้องตักข้างหลังนั่นน่ะ สบายสบายชิวๆนะครับคุณผู้ชมครับกับยี่สิบแปดเฟรมนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> มันช่างน้อยซะเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับโอ้โหพระเจ้าเอ้ย อ่าสบายสบายนะครับนี่ครับตักไปเลย นี่ครับตักไปเลยครับตักไปเลย คือไอ้เจ้าคอกสูงนะครับนี่ครับ control นิ่มนะครับคุณผู้ชม control สบายนะครับ อุ้ยโอ้โห โอเคสบายสบายชิวๆแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ โอ้อันนี้เปื้อนทั้งสีถลอกทั้งเปื้อนหมดแล้วครับสำหรับอ่าซานี่นะครับคุณผู้ชมฟันแหลมนะครับคุณผู้ชมครับขุดเข้าดีมากเลย ฟันแหลมๆแบบนี้ นวงๆแบบนี้นะครับโคตรเวียนหัวเลยครับคุณผู้ชม <laughs> ว่าแต่มันเอื้อมได้ไกลมากนะครับแหม นวงๆแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นวงๆแหลกๆแบบนี้ อ่าเดี๋ยวพังทลายนะครับ ไม่ใช่จะขึ้นได้ขึ้นไปขุดอีกแล้วเนี่ย อ่า พังทลายเหมือนแคทไงฝั่งนู้นแคทก็พังทลายเหมือนกันนะ อ่าเดินหน้ามาอีก ล่วงมาเนี่ยอย่าล่วงนะเดี๋ยวมันจะหลวงเอาเลย <laughs> ไม่ใช่มันจะล่วงเอานะโอ้โห อ่า ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวมาจอดตรงนี้นะครับจะได้ใกล้ๆ นะครับผม อ่าทีนี้เราจะขุดข้างบนนะทีนี้ ขุดข้างบนลงล่างนะครับมาค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับจากถ้าเราจะขุดบนลงล่างอ่ะ เออมา โอ้ตอนนี้เงินเรามีแสนหนึ่งนะครับคุณผู้ชม เงินมีแสนหนึ่งนะครับ ก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับผม โอ้โหพูนพูนเลยลูกพี่พูนพูนเลยมาดูกันว่าเจ้า หน้ายาวจะขึ้นเนินไหวหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันมาดูกันเว็บ มันขึ้นอยู่กับคนขับครับคุณผู้ชม เบิ้ลแล้วครับคุณผู้ชมผมเบิ้ลแล้วครับอืดรอบสองพันแล้วครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับอืดนี่มันขึ้นอยู่กับคนขับมันขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยนะครับผม <laughs> ขึ้นอยู่กับว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยนะเอ้ยพวงมาลัยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับนะว่ากันไปนะครับดีครับถอยขึ้นไปเลยโอเค โอเค แน่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ผมบอกแล้วนะครับคุณผู้ชมมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้จริงๆเดี๋ยวผมจะ ผมจะไปเช่ารถไอ้นั่นมานะเพราะว่าเรามีเงินแล้ว ถ้าเราไม่ทำงานลาดยางเราไม่มีเงินเลยนะงานนี้ไม่ได้เงินง่ายนะเนี่ย เออดำไปครับดำไปโอ้ทำงานนานชิบหายเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเช่ารถแท็กเตอร์มานะครับ รถแท็กเตอร์แล้วกันอุ้ยแท็กเตอร์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับมา แท็กตรงแท็กตรงแท็กตรงแท็กเตอร์ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยดินไม่หกเหรอเฮ้ย ดินเอ้าดินไม่หกวะ ถอยดีๆนะพี่เออช่างแม่งนะดินไม่หกว่ะคุณผู้ชมผมงงมากเลยเนี่ยแล้วยกดำยกได้โคตรต่ำเลย อุ้ยฝุ่นกระจาย อู้ยกดำยกได้โคตรต่ำเลยคุณผู้ชม ไปครับถอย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  ถอยเลยครับถอยลายถอยลายมาจอดตรงนี้นะครับจะได้ง่ายๆนะครับ จอดไกลๆหน่อยก็ได้ครับลูกพี่จอดไกลๆหน่อยก็ได้ครับ จอดประมาณนี้ก็ได้ครับลูกพี่ครับโอเค เอ่อไหนดูดิว่าตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะพอดีหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ไป เอา อ่าไปไป เอาลุยกันเลยครับผมลุยกันเลยนะครับผม ขุดบนลงล่างนะครับคุณผู้ชมทีนี้อ่าเดี๋ยววิดีโอหน้าไปขับแคท นะครับซานี่แคทซานี่วนกันไปอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่างานมีแค่นี้นะครับ งานตัวนี้เป็นเดือนนะคิดว่านะงานนานจริงครับ ผมไม่มีเวลาไปทำนอกรอบเลยคุณผู้ชมมันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ พอดีนะครับจอดจอดตรงนี้พอดีนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นการพังทลายนะครับ ขุดไปข้างหน้านะครับเขาเรียกว่าขุดไปข้างหน้าปกติจะขุดไปข้างหลังนะครับ ขุดแบบนี้มันต้องใช้มันต้องใช้การดันดินไปด้วยนะครับคุณผู้ชม อ่ามันจะยากลำบากนิดนึงนะครับ โอ้จอดจอดประมาณนี้พอดีเลยนะครับ ปึ๊บโอ้ดินแข็งอยู่นะคุณผู้ชมดินแข็งอยู่ เพราะว่าถ้าเรายืนสูงอ่ะมันมันมันทำงานยากครับคุณผู้ชมมันขุดยากนะครับผม อ่าจวนเลยครับจวนเลยไปกันเลยครับผมไปกันเลย อืดนี่ครับยาวไปครับยาวไป โอ้ดินหกครับดินหก ตักแบบนี้มันดีเนาะคุณผู้ชมผมมองว่ามันดีนะ อ่าฝั่งแคทอะน่าจะสามชั้นนะครับคิดว่านะ น่าจะต้องได้ลงสามชั้นนะครับ ฝั่งนี้น่าจะสองชั้นแหละนะครับ ถ้าถ้ามันลึกลงเรื่อยๆก็ต้องเป็นสามนะครับ ดูก่อนว่าเขาให้ลึกเท่าไหร่นะครับดูต้องดูวิศวกรนะครับผู้ชม ว่าเขาให้ลึกเท่าไหร่ เขาบอกว่าขุดตรงนี้ให้เสร็จนะครับแล้วก็ถ้าขุดตรงนี้ให้ลึกเท่านี้ บริเวณนี้ลึกเท่านี้นะครับเขาจะเดี๋ยวเขาจะมาบอกเรานะครับ อ่าถ้าขุดเสร็จเดี๋ยวโทรโทรไปบอกโทรไปแจ้งเดี๋ยวเขาจะกลับมาบอกเรานะครับ ไปที่เดิมครับที่เดิม เดี๋ยวเราผมเปลี่ยนรถนะครับผู้ชม มันจะมืดอีกแล้วเหรอโอ้โหยี่บ้าสี่โมง ไป อู้รถคันนี้แรงจังวะผู้ชม อู้หกหกเป็นแถบ หกเป็นแถบแถบเป็นหกนะครับผมเฮ้ยไม่ใช่นะครับผม เออไปครับไป ตรงแคทอะโคตรลึกเลยนะครับ เออดาม โอ้ไอ้นี่ยกได้ต่ำมาก ยกได้ต่ำมากเลย โอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้โหพระเจ้าเดี๋ยวก่อนนะทำไมมันนานจังอะ โอ้พระเจ้าเอาเดินหน้าเดินหน้า เออเอาละ โอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับผมคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวพาไปขับแคทนะครับสวัสดีครับ